สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ArtistHistTheWorld ช่องที่จะพาทุกท่านย้อนรอยประวัติศาสตร์ศิลปะ ผ่านเรื่องราวชีวิตของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงปริศนาที่ถูกซ่อนไว้เบื้องหลัง ผลงานชิ้นเอกที่โด่งดังที่สุดชิ้นหนึ่งของโลก ผลงานที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกำแพงต้องห้าม แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับเรื่องราวอันเข้มข้นนี้ ผมอยากให้ทุกท่านลองจินตนาการถึงความรู้สึกของศิลปินคนหนึ่ง ที่กำลังยืนอยู่หน้ากำแพงสูงใหญ่ ที่รายล้อมไปด้วยความยิ่งใหญ่และอลังการ แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความสับสน และนี่คือเรื่องราวของเหมยซวน ชายผู้ค้นหาความหมายของชีวิตผ่านพู่กันของเขา เหมยซวนในวัยหนุ่มเริ่มต้นชีวิตในกรุงปักกิ่งอย่างยากลำบาก เขาฝันจะเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ แต่ความฝันนั้นถูกบดบังด้วยความจนและความไม่มั่นคงในชีวิตทุกย่างก้าว เขาใช้เวลาส่วนใหญ่นอกกำแพงต้องห้ามอันยิ่งใหญ่แห่งนั้น เฝ้ามองความงามอันน่าหลงใหล แต่ไม่เคยได้มีโอกาสก้าวเข้าไปสัมผัสกับมันได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว กำแพงสูงใหญ่เปรียบเสมือนสิ่งที่ขวางกั้นระหว่างเขาและความสำเร็จ ระหว่างความฝันของเขากับความเป็นจริงที่โหดร้าย เขาไม่ใช่ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ แต่เป็นเพียงเด็กหนุ่มที่แบกความฝันอันหนักอึ้งเอาไว้ในใจ หลายปีผ่านไป เหมยซวนยังคงวนเวียนอยู่กับความล้มเหลว เขาพยายามสร้างสรรค์ผลงานมากมาย แต่ก็ไม่มีชิ้นไหนที่โดนใจผู้คนได้เลย แม้แต่ชิ้นเดียว ความรู้สึกเหมือนถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า ค่อยๆ กัดกินจิตใจของเขา ความทะเยอทะยานในวัยหนุ่มถูกแทนที่ด้วยความสิ้นหวังและความโดดเดี่ยว เขาเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง สงสัยในเส้นทางที่เลือกเดิน และเขาก็ไม่ต่างจากนักโทษที่ถูกขังอยู่ในห้องที่ไร้ประตูทางออก กำแพงสูงใหญ่นอกหน้าต่างดูเหมือนจะเยาะเย้ยเขาอยู่ตลอดเวลา ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่เขาไม่มีวันเอื้อมถึง แต่แล้ววันหนึ่ง ผลงานของเหมยซวนก็เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง ภาพวาดกำแพงต้องห้ามของเขากลายเป็นผลงานชิ้นเอกที่ทุกคนต่างชื่นชม เขาได้รับเกียรติให้เป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ ได้รับรางวัลมากมาย ชื่อเสียงเงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย แต่ยิ่งชื่อเสียงโด่งดังมากเท่าไหร่ ความรู้สึกว่างเปล่าในใจของเขาก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้น ทุกคนมองเห็นความสวยงามของภาพวาด แต่ไม่มีใครมองเห็นรอยร้าวในจิตใจของเขาเลย แม้แต่คนเดียว เขากลายเป็นเหมือนนักแสดงที่ต้องสวมบทบาทศิลปินผู้มีความสุข ทั้งที่ข้างในกลับเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ความสำเร็จที่แท้จริง คืออะไร เหมยซวนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองในวันที่เขาได้ก้าวเท้าเข้าไปในกำแพงต้องห้ามแห่งนั้นได้ในที่สุด สถานที่ที่เขาเฝ้ามองมาตลอดชีวิตในที่สุด เขาก็ได้สัมผัสกับมันอย่างใกล้ชิด แต่กำแพงที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความปรารถนาและอุปสรรค วันนี้กลับกลายเป็นเพียงกำแพงที่ว่างเปล่า ความสุขที่เขาเคยคิดว่าจะได้รับจากการได้ก้าวเข้าไปในที่แห่งนี้ ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เขากลายเป็นเหมือนกรงขังที่ถูกสร้างขึ้นจากความสำเร็จของตัวเอง ในห้วงเวลาแห่งความสับสน เหมยซวนตัดสินใจย้อนกลับไปยังที่ที่เขาเคยเริ่มต้น เขาเดินเตร็ดเตร่ไปตามตรอกซอกซอยเก่าๆ ที่เคยเป็นที่พักพิง และในกองขยะที่เขาเคยทิ้งไป เขาก็ได้พบกับภาพสเก็ตเก่าๆ ชิ้นหนึ่ง ภาพที่เขาวาดด้วยความสิ้นหวังในวัยหนุ่ม ภาพที่เต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์แบบ แต่ในความไม่สมบูรณ์แบบนั้น กลับมีพลังบางอย่าง ที่ภาพวาดที่สมบูรณ์แบบของเขาไม่เคยมี นั่นคือความซื่อสัตย์ ความเป็นจริงที่เขาเคยพยายามปิดบัง เหมยซวนตระหนักได้ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาไม่ได้กำลังตามหาความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบ แต่เขากำลังตามหาความหมายของชีวิตที่แท้จริง เขาตัดสินใจนำภาพวาดกำแพงต้องห้าม ชิ้นเอกของเขากลับมาแก้ไขอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้พยายามจะลบรอยร้าวออกไป แต่เขากลับเลือกที่จะเติมสีสันเข้าไปในรอยร้าวนั้น ให้รอยร้าวที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความเจ็บปวด กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของความงาม เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิตของเขา ชีวิตของเหมยซวนกลับมาเรียบง่ายอีกครั้ง เขาไม่ได้แสวงหาชื่อเสียงหรือความยิ่งใหญ่จากใครอีกต่อไป เขากลับมาวาดภาพเพื่อความสุขของตัวเอง เพื่อการแสดงออกถึงความรู้สึกภายใน ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดดอกไม้ที่เขาเห็นในสวน หรือภาพวาดใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ทุกภาพวาดของเขาเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์และความบริสุทธิ์ใจ กำแพงต้องห้ามไม่ได้เป็นอุปสรรคอีกต่อไป แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเส้นทางชีวิตที่ผ่านมาของเหมยซวน เส้นทางที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความผิดหวัง แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยความสงบสุขและความเข้าใจในตัวเอง กำแพงที่เคยเป็นเหมือนคุก วันนี้กลับกลายเป็นเหมือนอ้อมกอดที่อบอุ่น ที่ทำให้เขาค้นพบคำตอบของคำถามที่เขาตามหามาตลอดชีวิต สันติสุขไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย แต่มันอยู่ในใจของเขานั่นเอง เรื่องราวของเหมยซวนเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนได้คิดว่า บางครั้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งที่เราพยายามไขว้คว้าจากภายนอก แต่อาจจะเป็นเพียงสิ่งที่เราต้องค้นหาให้พบภายในตัวเราเอง ผมหวังว่าเรื่องราวของศิลปินท่านนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตกันนะครับ ถ้าหากทุกท่านชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ subscribe ช่อง ArtistHistTheWorld กันด้วยนะครับ หรือหากใครมีความคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ